RSV ความลับอันตรายที่ไม่ควรมองข้าม RSV หรือไวรัสซินซิเทียลที่ระบบทางเดินหายใจคือภัยเงียบที่สามารถทำให้เกิดโรคปอดอักเสบได้ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในผู้สูงอายุโดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรคประจำตัว ทั้งนี้อัตราการเสียชีวิตจาก RSV ในผู้สูงอายุมีโอกาสสูงกว่าการเสียชีวิตในเด็กถึง สิบ เท่า และยังมีความเสี่ยงเฉพาะตัวจากโรคไข้หวัดใหญ่ที่สูงขึ้นถึง สี่ เท่า เรามีกลยุทธ์ที่สามารถช่วยป้องกันได้ควรทำความเข้าใจวิธีที่เหมาะสมและสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต ในวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมารายการทักทอล์กได้นำเสนอเรื่องที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับ RSV ซึ่งเป็นไวรัสที่มักไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่กลับสามารถทำให้หลอดลมและปอดเกิดอาการอักเสบที่รุนแรงได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอาจทำให้เกิดผลร้ายแรงตั้งแต่การไปโรงพยาบาลถึงขั้นเสียชีวิตได้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาการการตรวจสอบและการป้องกันจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์กมลแก้วกิตินรงค์อายุรแพทย์ด้านโรคระบบทางเดินหายใจกันดีกว่า RSV คืออะไร RSV ย่อมาจาก Respiratory Syncytial Virus ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่สามารถก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบได้บ่อยมีความรุนแรงไม่ต่างจากโควิด สิบเก้า หรือไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะถ้าเชื้อ RSV ลงไปที่ปอดจะส่งผลให้มีอาการหอบและอาจทำให้ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำซึ่งในที่สุดผู้ป่วยจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากไม่สามารถทำกิจกรรมประจำวันได้เหมือนเดิม พบว่า RSV เป็นสาเหตุหลักเป็นอันดับสองของการเกิดปอดอักเสบในผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุและเด็กใครเสี่ยงมากกว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่า RSV มักทำให้เกิดปัญหาในเด็กแต่ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเช่นปัญหาเกี่ยวกับปอดเบาหวานหรือตับกลับมีความเสี่ยงที่จะมีอาการที่รุนแรงมากกว่าซึ่งต่างจากเด็กไม่เพียงแค่นั้นผู้สูงอายุที่ติดเชื้อ RSV ยังมีโอกาสที่จะนอนโรงพยาบาลมากกว่าเด็กถึง สิบ เท่าเพราะอาการที่อุบัติขึ้นสามารถรุนแรงมากขึ้นเช่นอาการหายใจลำบากที่ตามมา แต่จนกว่าจะถึงจุดนี้แพทย์แนะนำให้ตรวจสอบการอาการไข้หวัดอย่างสม่ำเสมอเพราะการติดเชื้อ RSV อาจถูกมองข้ามไปหากเราไม่สังเกตตัวเองและไม่หันไปตรวจสอบสุขภาพอย่างเข้มงวด ทำไม RSV ถึงน่ากลัว รองศาสตราจารย์นายแพทย์กมลอธิบายว่า RSV อาจทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการหายใจลำบากอาจต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและในบางกรณีอาจเกิดปัญหาปอดอักเสบเพิ่มเติมได้ในขณะเดียวกันอาการที่แสดงออกมานั้นคล้ายกับไข้หวัดธรรมดาหรือโควิดซึ่งทำให้ยากต่อการแยกแยะว่าเกิดจากสาเหตุใด พบ RSV แล้วต้องรักษาอย่างไร ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาเฉพาะสำหรับ RSV แตกต่างจากไข้หวัดใหญ่หรือโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นการรักษาสุขอนามัยทั่วไปจึงสำคัญกว่าเสมอเราสามารถป้องกันตัวเองได้โดยการล้างมือบ่อยๆและสวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในที่แออัดโดยเฉพาะหากอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการหวัด การป้องกันที่ดีที่สุดคือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้รวมถึงอาการและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญคือการพบแพทย์หากมีอาการผิดปกตินอกจากนี้การฉีดวัคซีนถือเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคในบางส่วนได้ทำให้ผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงสามารถห่างไกลจากปัญหาทางสุขภาพนี้ได้ คุณมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์เกี่ยวกับ RSV หรือไม่ แล้วคุณล่ะเคยได้ยินเกี่ยวกับ RSV หรือไม่หากคุณมีใครในครอบครัวหรือเพื่อนที่มีอาการสุขภาพที่น่ากังวลเกี่ยวกับไวรัสนี้หรือมีข้อคิดเห็นหรือประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับการรับมือกับ RSV ขอเชิญคุณแสดงความคิดเห็นด้านล่างการเปิดเผยข้อมูลและแบ่งปันเนื้อหาที่สร้างสรรค์สามารถช่วยคนอื่นได้ในสังคมนี้